หลังจากที่ผมได้ฆ่าคุณยาย granny ไป วันนี้เราได้ฆ่าคุณยาย granny เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าการฆ่าคุณยาย granny ก็ทำให้คุณยายสลบไปแค่ชั่วขณะเท่านั้น ผมจะต้องทำการหากุญแจ padlock key ให้ได้ ก่อนอื่นผมขอเอาตุ๊กตาเท็ดดี้ไปยัดลงเปลก่อน โยน ตอนนี้เราได้ปลุกสแลนเดียน่าขึ้นมาแล้วนะฮะ มาทางนี้ดีกว่า แล้วก็โยนล่อคุณยายเข้ามา โยนด้วยแจกันไวน์ เร็วเลยครับยาย ถ้าคุณยายมาผมจะให้เซอร์ไพรส์เป็นลูกดอกยาสลบให้คุณยายหลับอีก1 ปีเลยครับ คุณยายแก่แล้วคุณยายต้องได้รับพักผ่อนเยอะๆ แกนินทาฉันอย่างนั้นเหรอ
Do you want to play hide and seek?
คุณยายถ้าคุณยายไม่ขึ้นมาผมโดดลงไปตายเลยนะ ฉันมาแล้ว
I see you.
ในฐานะที่ผมเป็นคนรู้จักกับคุณยายมานานนะครับ ผมก็จะต้องทำการทรยศคุณยายบ้างไม่มีผิด คุณยายครับ มีอะไรหรืออยากเรียกยายอย่างนั้นเหรอ โอ้โห คุณยายหน้าทิ่มกับดักไปแล้วแน่เลยครับ ได้แล้วมาซึ่ง padlock key แล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านแล้วทำไมมันผ่านง่ายขนาดนี้ล่ะ อย่างสุดท้ายนะครับเหลือแค่ master key ผมไปเอาก่อน ตั้งแต่เริ่มเกมมานี่ผมยังไม่ได้ใช้ปืนเลยนะ ใช้แค่หน้าไม้ ชนะแล้วครับทุกคน เย้ได้เป็นฉากจบที่ดีนะครับ The end โอเคครับ สำหรับใครชอบเกมนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำฉากเกมโอเวอร์ดูบ้าง วันที่2นะครับ ตอนนี้ได้มาวันที่2แล้ว โอ้แล้วก็จะเหลืออีกแค่3วัน โอเค ต้องรอให้ยายเข้ามาอีก ยายหูดีนะครับ แต่สายตาไม่ค่อยดี คุณตาหูไม่ดี แต่มีสมองกับ แรงเยอะ ฉันเห็นนะว่าแกแอบอยู่ใต้เตียงละ ไอฉากนี้ผมนึกถึงไอผีเทเกะเทเกะตอนที่มันคานลงมาใต้ ตอนที่มันคานไล่ล่าไอผู้หญิงคนนั้นเลย ยายกันนี่ คุณยาย granny ผมขอโทษ เฮ้ย เราสามารถหนีคุณยายได้ไหม เฮ้ย ตัวละครเราก็ไวอยู่นะ ใช่ไหมคุณยาย ไม่รู้สิ โอเค วันที่ 4 เฮ้ย แต่รอยเลือดมันขึ้นน้อยนะ ปกติมันต้องขึ้นเยอะกว่านี้นะ ในเวอร์ชันใหม่อะจำได้ เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ กระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยจะมีละ <laughs> โคตรตลกเลยทุกคน วันที่ 5 The Last Day สวยแล้ว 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 เสียงอะไรนะ <laughs> แกจะเอาตุ๊กตาหมีหลานสาวฉันไปจับเล่นหรือไงฮะ ผมไม่ได้จับเล่นฮะ แกนี่มันช่างฉาบฉวยจริงๆ อือหือ โดนสาดซะแก โอ้โห ตาแดงเลย เมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้คุณยายตาแดงมาเลยทุกคน โอเคครับ ตอนทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับตอนจบของ granny นะครับ ทั้งฉากผ่านแล้วก็ฉากตาย โอเคครับ สำหรับใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับผม